รองเท้า SAUCONY Kinvara Pro ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการหารองเท้าใส่ซ้อม เริ่มจาก Upper นะครับนี่เลย Upper นะครับเป็น Engineer Made นะครับซึ่ง Engineer Made เนี่ยมีความเบาระบายอากาศได้ดีนะครับพื้นด้านในครับตัวนี้พิเศษมากนี่ ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Power Run Plus นะครับ insole ตัวนี้เนี่ยจะช่วยรองรับแรงกระแทกนะครับให้กับผู้สวมใส่แล้วก็บริเวณพื้นผิวนะครับจะมีความหยาบนะครับเพื่อไม่ให้ผู้สวมใส่เนี่ยใส่แล้วรู้สึกลื่น และพิเศษครับด้านในมีแผ่นคาร์บอน ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนที่เรียกได้ว่าอยู่ในตัวท็อปๆด้วย ซึ่ง Kinvara Pro ตัวนี้ก็ใส่มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งครับที่สำคัญมากก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Speed Roll นะครับ Speed Roll จะเห็นได้ว่าเนี่ยโค้งเลยครับตั้งแต่ส้นเท้ายันปลายเท้า จังหวะที่เราลงส้นเห็นไหมฮะรองเท้าจะรับ แล้วก็มาบริเวณกลางเท้าแล้ว take ตัวไปกับปลายเท้าเนี่ยบอกเลยว่านุ่มนวลนะครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าไม่แพงครับ ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่คุณได้ไปเนี่ย